สนับสนุนโดย King Power เข้าใจนักเดินทาง ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา สำนักงานกสทช ทาจิมะ ร้านอาหารปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่น หนึ่งเดียวในเอ็มควอเทีย สร้างสรรค์จากวัตถุดิบคุณภาพ ชั้น แปด โซนเฮลิกซ์ เอ็มควอเทีย
สวัสดีค
สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีครับ
่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่คือแม่แหม่ม
สวัสดี
แม่แหม่ม
ที่เมื่อสักครู่เราเห็นภาพผู้หญิงสวยๆ คือแม่แหม่มนี่เอง
ใช
เอ่อ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะคะ รูปเมื่อกี้นี้ค่ะที่เห็นอยู่ว่าตอนที่เล่นในเรื่องรัศมีแขตอนนั้นกี่ขวบคะคุณแม่คะ
ตอนนั้นประมาณสิบหกค่ะ
อืม
สิบหกปัจจุบันนี้ก็เพิ่งยี่สิบใช่ไหมคะอ่ะ
ประมาณ
สองรอบยี่สิบสองรอบ
เออ นะอ่ะเล่าให้ฟังนิดนึงว่าไปเจอกันมาเป็นแม่ลูกกันเนี่ยได้ยังไง
ก็เป็นแม่ลูกกันก็คืออยู่ที่สวีเดนน่ะก็ลูกชายแม่แหม่มคนโตใช่ไหมพี่เทนไปเรียนต่อที่นู่น
อืม อ่า
แล้วก็ไปเจอกันที่นู่นแล้วก็ทำงานแล้วก็เจอกันแล้วก็ เอ่อก็ทำเอ่อบริษัทเบียร์เนี้ยด้วยกันพอทำบริษัทเบียร์ด้วยกันปุ๊บเนี่ยก็มีอะไรแล้วก็เล่ากันฟังเงี้ยเออจะมาอยู่เมืองไทยจะตัดสินใจมานะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
ก็ถามก็เออมาแล้วจะไปอยู่ไหนดีอะไรอย่างเงี้ยก็คิดพี่เทนก็ก็เลยว่าเออเดี๋ยวถามแม่อะไรอย่างเงี้ยว่าเออโอเคไหมจะมีเพื่อนมาอยู่ด้วยเออจะมาเมืองไทยจะมาแบบทำงานในวงการอะไรอย่างเงี้ยแม่เขาก็โอเค
อ๋อ อืม แล้วแม่แหม่มกับพี่หมูคือน่ารักมากเพราะว่ารับอีกคนนึงอ่ะเข้ามาอยู่ในบ้านมาเป็นลูกแล้วเนี่ยก็อยู่มาสองปีแล้วอ่ะเออเอออยากรู้ว่าตอนนั้นคิดยังไงเออค่ะ
อืม ถูกใจอะไรเขาอ่ะอืม
ก็เขาจะมาอยู่เขาก็มาอยู่เลยค่ะ
อ๋อคือไม่ทันได้ห้าม
ยังไม่ทันได้ห้ามค่ะ
เออยังไม่ทันได้ห้ามอะไรเขาเก็บกระเป๋ามาแล้ว
ใช่ค่ะ
ฉันจะมาฉันจะมาอยู่เมืองไทยฉันจะมาอยู่บ้านพี่เทนก็มาเลยมา
ไออยู่
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
บ้านแม่เลย
ไม่ฮะแต่จริงๆแล้วแบบว่า
ยังยังไม่ทันพูดอะไรเลยค่ะ
เอ่อเพื่อนของลูกนะจริงๆแบบว่าทุกคนเนี่ยพอเข้าบ้านแล้วก็เหมือนเหมือนลูกเหมือนกันทุกอย่างนะครับทุกอย่างส่วนใหญ่เนี่ยทุกคนต้องมามานอนมาพักมากินที่นี่เวลาอยู่เมืองนอกอะไรพวกเนี้ยครับเขาจะมาพักที่บ้าน
อืม ครับ อืมคือบ้านนี้ก็เปิดรับทุกคนอยู่แล้วแต่ว่าคนนี้คือพิเศษคือ
ประมาณเนี้ย เปิดเปิดอยู่แล้วแต่คุณเจมา
เหมือนเป็นลูกอีกคนหนึ่งเลยเอออะไรอย่างนี้
ค่ะ นะพอพอแขมาอยู่ที่นี่ค่ะ พี่แหม่มกับพี่หมูเป็นยังไงบ้างคะเขามาอยู่ที่นี่อืม
ครับ
ก็จริงๆเราสนับสนุนนะฮะ เหมือนแบบทุกคนมีความฝันอะไรเงี้ยเราก็สนับสนุนแล้วอีกอย่างเขาอยากจะทำอะไรนะเราเราสนับสนุนเต็มที่แล้วก็ยังไงอ่ะอวยพรตลอดอ่ะ
อ๋อ เออ
เวลาจะทำอะไรก็บอกว่าเออขอให้สำเร็จนะขอให้สำเร็จ
อวยพรหรือ
น่ารักจัง
เออประมาณเนี้ย
<laughs>
ครับ
ไม่แต่เริ่มต้นจริงๆแล้วเมื่อก่อนอ่ะเราเป็นคนขับรถให้เขานะ
อ๋อ
ครับว่าไปที่ไหนเพราะว่าหนึ่งเขาไม่รู้จักประเทศ เราก็พาเที่ยวพาอะไรแล้วแต่ขึ้นมา
เออ
ครับ
ครับแล้วก็เราก็ขับรถให้ทุกอย่างเลยสนับสนุนอะไรทุกอย่างให้เต็มที่เลยโดยที่แบบไม่มีอะไรอ่ะคือแบบเรา
น่ารักจังเลยอ่ะ เออ
เหมือนแบบถ้าเกิดเราคิดว่าเป็นลูกเราปั๊บเราก็ให้เต็มที่ความ
ใช่
เนาะ
ฝันที่
support
คือคือ
ชอบมา
เป็นลูกเราเราก็ต้องทำอย่างนี้
แขกแบบโชคดีมากอ่ะกินนอนอยู่บ้านเขาให้พ่อเขาช่วยขับรถพา
เราให้
เออ
ไปนู่นไปนี่
ไม่ไม่แม่เขาขับ
แมว
แม่ขับ
ส่วนผมเนี่ยก็ไปถ่ายรูปไปอะไรเงี้ยแล้วแต่
ครับ
อืม
แล้วก็พาไปตามกองด้วย
เวลาไปนู่นไปนั่นอย่างเงี้ยแม่ก็จะขับไปส่งว่าไม่ถ่ายละครที่นี่เรา
เออ
เออ
จะพาไป
เวลาผมไปถ่ายรูปกองไหนปั๊บก็พาเขา
เพราะเขาไม่รู้จักเขาไม่รู้จักที่ไหน
เนาะ
ไปด้วย
ไง
ดังนั้นตอนนี้เนี่ยเวลาเขาหารายได้มาได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เขาต้องหักให้เรา
ไม่ให้เลย โดยมันจะได้ดิ
เออเป็นครอบครัวน่ารักน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ว้า
แต่เจมส์ก็น่ารักผมเห็นแล้วถูกชะตานะก็เลยเออเออโอเค
เออ พี่หมูเลี้ยงเขาเหมือนเป็นลูกคนหนึ่งเลยไหมอะคะ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
อย่างเวลาเขามีปัญหามาแขเวลามีปัญหาเนี่ยกลับมาเนี่ยปรึกษาใครพี่แหม่มหรือว่าพี่หมูคะ
แม่ตลอดค่ะยกหูละค่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
แม่เลยใช่ไหม
แม่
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 เออ
แม่แม่
แม่แหม่มทำอะไรอยู่ก็ต้องทิ้งเลยคุยก่อน
แม่ไม่ไหวแล้วนะ
ว่าไงมีอะไรอีก
ส่วนใหญ่มาเรื่องอะไรคะพี่แหม่มคะ
ก็หนูไม่ไหวแล้วนะคะ
เอาดีๆนะแม่แล้วผู้ชายไม่มี
เออ
อ่า
ไม่มีเลย
อาจจะเป็นเรื่องของการ
แล้วผู้ชายไม่
การทำง
ทำงาน
บ่น
าน
เออ
ในมุมของแขเองอะวันนี้ทั้งพี่แหม่มพี่หมูอะคือดูแลเราอย่างดีมากอะ
นะ
มีอะไรที่แบบอยากจะบอกไหมอันนี้เข้าโหมดดราม่านิดนึงอืม็
อืม ก ถามว่าบอกเหรอ ก็ไม่บอกดีกว่าเราแสดงเป็นการกระทำดีกว่าว่าว่าเราอย่างเงี้ยเราพยายามประคับประคองเราให้ดีขึ้นเราเชื่อว่าถ้าเราประคับประคองชีวิตของเราเนี่ยเราก้าว
เอ๊ะ
และดีขึ้นในเรื่องหน้าที่การงานคนที่เขามองเราอยู่เขาก็จะภูมิใจ
อ
อืม
เออืภูมิใจแล้วเราก็อย่างตัวเราเราก็
ม
พยายามดูแล้วว่าวันหนึ่งเงี้ยเราก็ จะสามารถอย่างเงี้ยพาทุกคนในครอบครัวที่เราคิดว่าไปครอบครัวไปเที่ยวเราก็พยายามทำให้มันมันมันอันนี้ที่สุดสามารถ
เออ
ดูแลคนที่เรารัก
วันหนึ่งอย่างเงี้ยเราก็น้องไทม์น้องเดียเราก็สามารถเป็นพี่ได้สามารถที่จะดูแลน้องเขาได้ใครมีปัญหาใครมีอะไรเราก็
อืม
สามารถจะดูแลทุกคนได้
อืมนะฮะ
อืม
เหมือนดูแลกันไปดูแลกัน
ก็
ใช
มา
ครั่บ
เนาะ
อย่างน้อยก็คือใช้คำว่าพื้นฐานความรักในครอบครัวไปแล้ว
ใช่
คือที่คุยเนี่ยนะทิพรู้สึกได้เลยว่าพี่หมูกับพี่แหม่มอะรักของลูกจริงๆนะคือทุกอย่างที่พูดออกมาเนี่ยห่วงใยเขา
เป็นธรรมชาติ
โอ้ มีอะไรที่แบบที่อาจจะยังไม่เคยบอกเขาไหมพี่หมูแล้วแบบเนี่ยโดยเฉพาะในวันนี้ที่เขากำลังประสบความสำเร็จเขากำลังอยู่บนชื่อเสียงอยู่บนอะไรต่าง
ครับ
อย่าแลก
ก็เวเวลาพี่จะพูดในเรื่องพวกนี้ก็หมายถึงว่าหนึ่งถ้าเกิดแบบเรา เราสำเร็จ ระดับหนึ่งแล้วใช่ไหมครับเราก็ต้องที่ยังไงต้องต้องประคองให้ไปอีกระดับหนึ่งให้ได้
ๆอืม
นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วแบบว่า จะลงจะขึ้นเนี่ยมันมันอยู่ที่ตัวเราเอง
ค่ะ
นะครับอยู่ที่ตัวเราเองก็หมายถึงว่าหนึ่งก็ย้อนกลับมาบอกว่าหนึ่งเราก็ต้องแบบเคารพ ซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็ไม่พูดหยาบไม่อะไรเงี้ยขึ้นมานะครับเพราะว่าอะไรว่า
ย้อนกลับไปที่เก่า
ความเป็นสมมติว่าคุณจะเป็นซุปตาหรือไม่ซุปตาเนี่ยเราสามารถดันขึ้นไปได้นะดันและสนับสนุนสื่อก็สนับสนุนขึ้นมาได้แต่พอไปสูงแบบนั้นน่ะสื่อก็ไม่สามารถที่เอาลงได้ถ้าเกิดเราแบบ
ถ้าเราไม่ลงเอง
เรา เอออยู่ที่เราอยู่ที่ตัวเรา
เออ
มันอยู่ที่ตัวเขา
ทั้งนั้นน่ะ
ไม่มีใครทำอะไรเรา
แล้วใช
ถ้าถ้าเกิดเราอยาก
ได้นอกจากตัวเราเอง
อยู่ที่ตัวเราเองทั้ง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นั้นนะครับอันเนี้ย
ก็พยายามจะบอกเขา
ก็เลยบอกว่า
ลักษณะเนี้ยค่ะ
อืม
นอกจากนี้เอ่อแขครับแล้วแฟนๆจะสามารถติดตามเอ่อหรือว่าติดตามผลงานของแขได้ทางช่องทางไหนกันบ้าง
ก็ผลงานของแขก็อย่างที่รู้กันนะสามารถติดตามได้นะคะใน Instagram ที่ขึ้นข้างล่างนี้นะคะ
นี่
แหม
กราฟิกกราฟิกก็จะ
นี่
เอ
ไม่ใส่กันเลย
เออ Instagram ที่ขึ้นข้างล่างนี้นะคะแล้วก็
อ นะ
Facebook แล้วก็แฟนเพจ
ครับ
เออสองสัปดาห์คุยกันมาสนุกมากต้องบอกเวลาผ่านไปเร็วมากคือตัวเขาเองเนี่ยเขาก็มีความสนุกสนานมากๆอยู่ในตัวแล้วที่เรารู้สึกว่ามันเป็นความสุขมากๆคือการที่เราได้มาเห็นครอบครัว
ครับ ถูก ใช
ใช่
่
ได้เห็นคนที่รักเขาและคนที่เขารักแล้วก็ มันมีสีสันมากอ่ะ
มันเป็นความรู้สึกที่
มันเป็นครอบครัวที่มีสีสันมากจริงๆเออ
น้อยคนที่จะโชคดีแบบนี้การไม่ได้เกิดมาเป็นครอบครัวเดียวกันมาจากคนละท้องพ่อท้องแม่ต่างโลกเลยนะ
ใช่ ค่ะ
เออ
แล้วก็ไปอยู่ไกลกันคนคนละมุมโลกเลยแล้วมาเจอกันแล้วกลับมารักกันในครอบครัวแบบนี้ผมอยากให้คุณผู้ชมดูเป็นตัวอย่างนี่คือความรักที่มีแต่ความคำว่าให้
เออ เนี่ยแหละ ใช่ น่ารักมากนะก็มีของที่ระลึกที่จะมอบให้กับพี่แหม่มด้วยนะคะจะได้ยิ่งสวยขึ้นไป
อืม สวยขึ
เย
อีกนะคะขอบพ้ระคุณนะ
น
้น่ารัก
ครับขอบคุณ
คะ ฉันว่าแข
เลย
ครับ
จะต้องแย่งไปใช้
อ่าให้แม่ก่อนให้แม่
ใช่แล้ว เย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุ้ณค่ะนะคะอ่ะและส่วนของแฟนๆพี่แขพี่แขก็จะมีของที่ระลึกมอบให้ด้วยนั่นก็คือ
นี่ค่ะบ็อกเซอร์ของพี่แขโอ้ยไม่ใช่
ว้าย
ไม่ใช่สิก็เป็นหมวกหมวกรัศมีแข
เน
เออเพ้น่ว่าเป็นรัศมีแขถ้าอยากได้นี่ต้องทำยังไงเอ่ย
โอ้โห เข้าไปที่แฟนเพจของคุยยกบ้านไปลุ้นได้เลยค่ะ
เย
เนอะน้ะต้องขอบพระคุณนะคะทั้งพี่แหม่มแล้วก็พี่หมูนะขอบคุณแข
ครับ
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากขอบคุณพี่เทมาก
มากๆเลย เปิดบ้านที่แบบ น่าอยู่อ่ะ
ใช่
ไม่ได้น่าอยู่เฉพาะแค่ตัวบ้านบ้านเท่มากๆอยู่แล้วแต่บ้านเนี้ยน่าอยู่เพราะคนในบ้าน
เนี่ย ใช่
ใช่
ทำให้
ได้
พี่
มันน่าอยู่
แล้วคนในบ้านสวยด้วยไง
อ่า
น่าอยู่กันไป
นะแล้วก็ต้องขอบคุณนะคะผู้สนับสนุนใจดีด้วยค่ะ
ขอขอบคุณ สี่ จี Plus สี่ จี ที่ดีที่สุดจาก True Move H วางใจให้ออมสินดูแลคุณ ด้วยบัตรเครดิตธนาคารออมสิน สุขแบบไทยใช้แบบพอเพียง โตโยต้าขับเคลื่อนความสุข บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน The Shop ความอร่อยสไตล์อเมริกันในบรรยากาศร่วมสมัย อีกหนึ่งความประทับใจที่คุณไม่ควรพลาด ชั้น เก้า โซนเฮลิกซ์ เอ็มควอเทียร์
นะแล้วก็ต้องขอบคุณนะพิธีกรรับเชิญที่น่ารักน้องเจมส์ที่ทั้งมาแฉและมา
ขอบคุณครับ
พี่
ถูกแฉ
ใช่แล้วพี่ทิพย์
เออ
พี่เจมบางทีเขาก็ไม่ว่างนะแต่แขเนี่ยอุ้ยคิวได้อยู่นะนี่เออไปไหนก็เรียกมาเรียกก็เรียกมา
อ่า
ก็ไม่แน่ค่ะเทปต่อไปพิธีกรรับเชิญอาจจะเป็นน้องแข
เออ อืม
อ่า
แทนเจมส์ทุกเทปไปเลย
อ่า ไม่น่าเลยไม่น่ามาบ้านแขเลย
นะ อ่ะแล้วกลับมาพบกับเรื่ รื่องราวน่ารักน่ารักแล้วก็อบอุ่นแบบนี้ได้นะคะ ทุกวันอาทิตย์ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีส่วนวันนี้หมดเวลาแล้ว ลาคุณผู้ชมไปก่อนกับรายการคุยยก
คุยยกบ้าน
เทปหน้านะคะ
เออได้เลยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเบอร์เดี๋ยวเอา
เออ แขติดถ่ายละครพรุ่งนี้
เคลียร์คิวไม่ค่อยว่างอุ้ยไม่มีเดี๋ยวเคลียร์คิวให้ได้ยังไงแขกเคลียร์ให้ได้
คิวยาก ไอ้ชีกไม่มีนมกินแล้ว
สามารถติดตามรายละเอียดต่างๆของทุกรายการได้ในเว็บไซต์ rainbow media dot co dot th
เมื่อเมื่อก่อนผมชื่อเอราวัตแล้วก็มีอุบัติเหตุเกี่ยวกับเอฟเฟกต์ระเบิดกลางหลังอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็คือจะเริ่มทำธุรกิจบ้างละ
เขียนบทเหรอคะเขียนบท
เขียนมาสี่ห้าปี
แตงกวาเลี้ยงเลี้ยงเขาเนี่ยก็คือว่าให้นมเองอะไรเองเลยด้วยใช่ไหม
โอ้
ตอนหกเดือนเขาหย่าเองเลย
อ๋อ
ผมคุยกับลูกนี่ยังไม่ได้บอกนะ